ตอนนี้ไปสัมภาษณ์น้องแคทสาวบ้าน AF กันบ้างนะคะ
ครับ
เธอก็มารับบทเล่นซีรีส์ในช่อง True for You นี่แหละ
ก็มารับบทบาทใหม่เมื่อเป็นนักร้องตอนนี้มาเล่นเป็นนักแสดง
เธอก็ยอมรับโอ้โหกดดันน่าดูเลยค่ะ
ครับ
เคยเห็นแต่สาวสวยแคท True AF9 จับไมค์ร้องเพลงบนเวที แต่ตอนนี้เจ้าตัวขอพลิกบทบาทหันมาลองชิมลางงานแสดงดูบ้างในซีรีส์ LOL ชีวิตคิดบวกของช่อง True for You ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับแต่โดยดีนะคะว่าแอบกดดันอยู่เหมือนกัน เพราะต้องมาเจอกับนักแสดงมากฝีมือหลายคน แต่นั่นก็ถือเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เจ้าตัวขยันในการฝึกซ้อม acting มากยิ่งขึ้น รวมถึงนักแสดงรุ่นพี่หลายคนก็คอยให้คำแนะนำอยู่ตลอดค่ะ
บอกเลยว่าวันที่ไป fitting ครั้งแรกคือตื่นเต้นมากค่ะแบบเจอคือดูใน ผังรายชื่อใช่ไหมว่าเก้าจิรายุอย่างเงี้ยพี่โบ๊ทเดอะเยอร์แบบป้าจีนะแบบ คือแบบเป็นนักแสดงที่เราแบบชื่นชอบแล้วก็แบบเห็นผลงานเขาในทีวีแล้วเขาแบบทำได้มาแบบยอดเยี่ยมมากเราแบบ ก็เลยรู้สึกว่าแอบหนักใจนิดนึงเลยจนมาได้มาลองถ่ายจริงๆอะไรคือทุกคนแบบน่ารักมากแล้วเรา happy มากคือพี่ acting coach พี่หนึ่งพี่ผู้กำกับพี่แบงค์ทุกคนในกองแบบ คือเขาทำงานกันอย่างแบบเป็นกันเองมากแล้วทำให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายแล้วไม่กดดันจากที่เราแบบตอนแรกเราแบบ รู้สึกเกรงรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแบบซีนที่1ซีนที่2ผ่านไปเริ่มซีนที่3เริ่มแบบ มันผ่อนคลายมากขึ้น
ขอคำแนะนำอะไรจากรุ่นพี่บ้างไหมคะ
ใช่ค่ะก็จริงๆก็ขอทุกคน <laughs> ไม่ว่าจะเป็นแบบ พี่โบ๊ทอย่างเงี้ยค่ะพี่โบ๊ทป้าจีคือทุกคนเราก็จะถามว่าถ้าเกิดว่าหนูทำแบบนี้มันจะดีไหมคะหรือว่าแบบนี้ได้ไหมคะ
เรารู้สึกแบบติดใจงานแสดงไหม
ติดใจนะคะรู้สึกว่าเหมือนบางอย่างเราไม่มีทางได้ทำแน่ๆในชีวิตจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราอาจจะไม่เคยโดนไม่เคยอะไรเงี้ยแบบมันเฮ้ยมันก็ให้ฟีลอีกแบบนึงแล้วก็พอจะเข้าใจความรู้สึกของคนที่เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
ซีรีส์ LOL นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าชีวิตคิดบวกอย่างนี้ติดตามชมได้นะคะ
ครับ ครับ
ออกอากาศเรียบร้อยแล้ว
นะครับติดตามกันได้เลยนะครับเมื่อวานนะครับได้อัปเดตกันไปนะครับเป็นเรื่องของคุณเมย์พิชญ์นาฏเนี่ยที่มีการอัพ Instagram นะครับเป็นรูปเป็นคำพูด
ค่ะ